สวัสดีครับ เช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีเครื่องอัดฟางเข้าใหม่ สาม เครื่องนะครับ เที่ยวนี้ ก็จะมี เครื่องแรกนะครับ สตาร์พัน ดี เอ็กซ์ นะครับ ทุกเครื่องเช็คพร้อมใช้นะครับ สตาร์พัน ดี เอ็กซ์ มา สอง เครื่องครับ สตาร์สองพัน มาหนึ่งนะครับ ทุกเครื่องนะครับ ยังว่างครับ ยังมีใครจองนะครับ ราคานะครับ ตามป้ายทุกตัว ถ้าท่านท่านใดนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ที่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หรือว่าจะมาชมที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมได้นะครับ จะเชิญทำ service อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ยินดีให้บริการครับ คือ เรามา test เครื่องมาลองเครื่องดูก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจ หรือว่าลูกค้าจะให้นำส่งก็ส่งได้นะครับ พร้อมสาธิต พร้อมสาธิตเลยนะครับ บริการหลังการขายก็คือให้คำปรึกษาในการซ่อม ให้คำปรึกษาในการซ่อมและถ้าเกิดลูกค้าซ่อมไม่ได้แล้วก็จะมีช่างทางร้านออกไปดูแลให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไว้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ